สิพูดถึงเรื่องค่าถาหรือบทภาวนาหรือบทที่ห้าสวนใครอยากให้ได้ผลเร็วเร่งผลเรื่องต่างต้องประกอบไปด้วยชาญคือมีอาการพิธีเกิดขึ้นสิเห็นผลไเร็วเพราะม่นสวดเฉพาะโดยสัทธ,ธาคำว่าโดยสัทธ,ธาบางที่กับสัทธ,ธาเพระบาสิบเนปกป,ปองคุ้มครองเจ้าของเองโรือาศัยว่า เขาเขาจะอาจสืเขียนอานิสงส์อนิสงส์อย่างเช่นคาถาเงินล้านหรือคาถาหลวงปู่มั่นใส่คาถาพุทธเจ้าชนะมารนะลักษณะนี้ทั้งสี่้ายจากมีอานิสงส์เร็วตายจากเห็นผลเร็วขอให้สวดด้วยมีกำลังชาาิเกิดขึ้นพรเวลาเฮาถูกเอาธุวหรือสิเป็นคาถา จักรพรรดิของหลวงปูดูยังสิแต่จะให้มีผลเร็วเห็นผลเร็วกัให้ทุกคนปออกโดยการมีกำลังชาญย่างตำาๆก็คือว่าชั้นที่หนึ่งหรือคานิกะสมาธิโดยอาศัยอาการพิติเป็นเกินยินยันว่าเป็นผู้อยู่ในชาญนั่นเองอแต่ทั้งนั้นเนี่ยคาทางเงินล้านังสิถ้าผู้ใด้ดหอดชาญิชี้ยมันก็นได้ดีหล้วมันเลยหอดล้านนละ พระราจมหาเทวสเปยะขาประราชนติพระราจมหาเทวะที่ราภาวบันตุเมนนีเทวะหงหาทิพุทธมาอุณโมพุทธเจ้ายยรธาโยกรเร่คนอาจารยุราชิงสาวบรทาสีวบรทาสารีอิตโยพุทธสมานิมามัพุทธสัสวงโฮมสุตติจามิเุีงเพีงปปะฮาเลื่เลยนี่เออบ่ัณฑนเสือดเอาเงินล้านไปไปหวังผลโดยตัณหาเด้เออสิเวาเดิมพระพระธาเงินล้านดุปูรุสีเหาสวดเอาชาญสวดให้จิตมันรวมอ่า ยังไง่น้น่อยกตค่อยทุกคนนะ่ะเกิดอาการพิติขึ้รระวังหนาผากก็ได้คนหัวลูกก็ได้หรือว่าสีค่อยนี่มันเป็นคาบริกรรมภาวหน้าอย่างหนึ่งเด้แต่ว่าสิได้จริงหรือว่าได้จริงนั่นถ้าพวได้เห็ุได้ชัน้นสีโอ้ยมันก็นได้ดีเห็นแล้วรอบเบิ่งดูว่าเนะาะแต่พวได้เห็ุได้ถึงชั้นสีได้อโอายก็ห่างมากมาก,มากดีมากล <c oughs> ะพพหรือว่าจะเป็นพระภพพุ่มหรือว่าจักรพรัดของหลวงปู่ดูอยังสี่ ได้เบิดนมโมพุทธยา,ายะพระพุทธแต่รัตนัญญามณีรัลาสีสันหจัสมาร์เนี่ยสวสดไปเลยลถา้าผู้ใดมีมีอาการปิติเกิดขึ้นได้พร้อมเออมันดีมากเวลาไปหันไปหนีหรือไปปั๊บพบภูมิแผ่เมตตาก็อาศัยอาการปิติที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วก็อุทิศบุญให้กับพบภูมิต่างๆนั่นก็บุญนี่จงถึงเดีภูมิตัวราลุเทวดาที่อาศัยใน,นสถานที่แห่งนี้ก็ว่าไป หรือว่าเห็นสัตว์ต่างๆตายก็ตามก็อุทิศบุญได้แหละจังว่าบ่แม่สนสวดด้วยตัณหาเด้ถ้าสวดด้วยความอยากมันมันสิบ่ได้แต่ว่าเอาความอยากว่ามาหล,ล่อทพแรกแต่เพื่อได้จะเห็นผลก็คือว่าต้องพยายามให้มันเป็นชาติให้ได้โดยเอาอาการปิตินั่นแหละมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นบูรณาชาติสวดป้องกันมารจังสี่คือหลวงปู่มัน่นปัญจมาเรชินโนณโถสัโพธิมุตมังเกตุสัจจังปกาเซนตติ ากการบบธรรมจัก,จาก,การกังบอกว่าทุกที่เอตนาสัจวัชนะของตุเมชยามังคลังนะเออฟังคําแปลมันเหมือนปัญจามาเลชินูนัทโธสัมโฑทิมุตตมังเออพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ชนะแล้วซึ่งมารทั้งห้าความแปลมันเด้เออ <c oughs> ด้วยการตัสรู้เนี่ยคำว่ามารทั้งห้ามันยังเป็นผู้ชนะมารทั้งห้ากิขามาทิธิมารที่หนึ่งกิกิเลสมานั่นเองมะมัจุราชมารกิขะ กิข,ะข,ะข,ะข็คือขันธามานคือสนะมานคือการยึดติดในขันธ์กิเลสมานขันธามานยึดติดในขันธ์เท่นกับท่มขันธ์บันไดแล้วขันหานั่นแหละมะคือมัจุราชมานพิคืออภิสังขารมานที่คือเทวบ,นนบุตรมันชนะวัตถุย่างแล้วด้วยการเข้าไปตัดสรู้ในสัมมาสัมพุญญาด้วยอริยสัจสี่ด้วยการกล่าวสัจจะวจานี้เพอความช,ะชะนะของข้าพเจ้าจงเป็นเช่นนั้นเถิด อันนี้มันเป็นกุสโลบายธรรมเด้ <c oughs> มันเป็นกุสโลบายธรรมแต่ว่าถ้าผู้ใดระลึกนึกถึงในคำจาจ้าสิจนว่าเกิดอาการปิติได้เป็นชาติหน 1, 2, 3, 4, ึ่งสองสามสี่ใดเห็นผลบดนันแหละถูกอย่างในพระคาถาในการก่าวระลึกนึกถึง <c oughs> ถ้าอยากให้มันเห็นผลแหลรู้ผลไทยทุกคนประกอบไปด้วยอาการปิติเกิดขึ้นเป็นเครื่องยืนยันนะ บ่าว่าสิเป็นค่าทาได้กร้างลือลขอบพุ่มกันป้องกันอย่างต่างๆอิติโสวิเศษิพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสตังพุทธปิติอิแต่โจขอพระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนังมันเป็นกรรมฐานหรอมังสังพระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้ออธิปสังฆเจ้าจงเป็นกระดูกปิระเพศคงคงสวะหัสวาสุสวะอิพุทธปิติอินัมมะอุมีนัมะพระธนมโมพุทธยาพุทธกัธโทมบังสังฆังเพศนั่น แต่พือได้ส่วนัชาติใดก็คือได้ตามนั่นแหละได้ตามเข้าใจนั <c> ่ <oughs> บริวารจากยางอันนี้ดูแลถ้าเป็นสิ่งดีๆทั้งนั่นแหละติดแนวมันอีกดีก็ติดเ,ดดดดเหล่าติดไกลอยู่เนาะติดกัดปลาติดเอางูเอาควายไปซ่อนติดมวยติดนั่งอื่นอยู่ไหมนะเนาะไม่ด้เสียงเงินเดียล่ะเออจะพูดว่าคุ้มครองได้จริงว่าขึ้นอยู่กับกำลังของจต่ของเองคือสติสติห้าสี่ ดีขนาดใดในการสวดภาวนาเรานี่เรานีน,น,นั่นนะนี่คือเฮาก็คือกันนี่อ่าพุทธจักรพรรดิของเฮาเ <c oughs> <c oughs> อรียกว่าพุทธจักรนมัมัตถุพุทธานังนันมัตถุโพธิญาณนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติญานินโมสัพพัญญุญาณะนี่คําเต็มๆมันว่ายเอเตนะสัจจินะพุทธระกิโตโหตุเนาะ พุทธสังมังคลังโลเไมีเป็นจัตสปโรกัสหิงวาสัมภาวีเอบริมนางพุทธกามัตโมกามัจุติสัมพุทโธนี่อ่าประส่วนเป็นชาติใดก็ดีทุกอย่างนั่นแหละเรียกว,ว่าเทคนิคในการสีเหตุให้เกิดความสำเร็จผลใดคอยทุกคนสวดใดเป็นอารมณ์เดียวเพราะว่าอารมณ์เดียวก็คือชาติหนึ่งสองสามสี่ก็ตามเออหรือให้เกิดเป็นสมาธิคือมีจิตตั้งมั่นในการที่จะกระทำงานนี้สิ่งนี้ ตั้งมันในการสืสวนมุ่นภาวนาอันนี้สวดมุตนภาวนาอันนี้จนว่าเกิดอาการปิติขึ้นมาได้ประคองรักษาอารมณ์ความรู้สึกนี่ไปเรื่อยๆเลยตัวว่าห้าสวดนมาตุูพุทธนังนามาตุโพธิญาเหตไปเรื่อยๆเลยเมื่อกันคือการหลับตั้งกันดอกเก้าการภาวนาพุดโธ่คำเดียวกันเลยแต่ว่านี่เป็นการภาวนาเงวอาการปิติเกิดขึ้นสามารถรู้เห็นมีมิตป็นไปต่างๆหน้าหน้าคือการเวิดคุทังชั้นซีบไ,ได้หรืออัปนาสมาธิเมื่อกลืมทิมเวิ์ดนั่นแหละ ถึงชาติสี่หรืขมขมสวดขั้มบริกรรมขัามภาวนาอาการล่มหายใจอาการปิติขาดสิ้นหายบัดมัน,มนก็ถึงถึงได้บัตจากให้สำเร็จผลขอให้ทุกคนตั้งใจคือมีสมาธินั่นเองตั้งใจทําให้มันคงอยู่ในอารมณ์เดียวนี่ทุกอย่างก็สำเร็จผลตามนั้นสำเร็จผลเพราะว่่าอยันจิตใจของมันตั้งมันอยู่ในชาตินั่นแหละตัวน,นั้นหละสิพาสำเร็จผล ส่วนโดยตัณหามันบ่นสําเร็จดอกส่วนราะวาอยากได้นั่นอยากได้นี่ให้มันเป็นยังสันติมรดสเอาตัณหาไปแลกตันหามันบ่ได้ส่วนให้ได้ตามใจกิเลสแล้วมันไ่ได้าการดู้นถาจะตั้งใจสั้เเหตอยางใดอย่างหนึ่งนะแตค่อยตั้งใจยังมั่นคงหรือ <ừ. S 1> ว่าห้าสิเห็ดนี่จนกว่าว่าสิเกิดอ,อาการปิติขึ้นได้นะ <ừ. S 1> มั่นคงอยู่ในการกระทําพระคาถานี นมันถูกพุทธะนังน้ำมันถูกโพธิญาณนโมวิมุตตะนังนโมวิมุตติญาณยิ่งผุ้ใดสวดกำกับลมให้เจได้ยิ่งยิ่งมากๆถึงไปอีกมีผลมากเข้าไปอีกมันก็เป็นอาณาปานสติกรรมฐานหรือธรรมานุสติกรรมฐานร่วมกันอยู่ในหันเลยเด้ส่วนเอติปีโสวิเศษเีอีก่นก็ว่ามงกรพระพุทธเจ้าแต่ก็ไล่ลงมาระลึกถึงพระบารมีสามสิบอีกที่บาลมีสามสิบไล่นา จึงขออารัธนาบารมีของพุตรท้มสงขมาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเอ็นเป็นกระดูกนั่นแหละแว่กพุทโธกั่งท่าโมบังสังกัปิดกรปิดในสิ่งบดีนนแะบอกไปลายมันก็ลายแล้วราว่าเป็นหัวใจแ,วแต่และอันแต่ละอันยิบยกขึ้นมาฉะนั้นก็เห่าก็เอาตะนมาตูพุทธนังแบบะคือเหาเคารบนอบน้องพระเจ้ทาทุกพระองค์เขารบพระพธิธญาณ้อมเขารบพะนิพานร้อมเขารบพระผู้พนไปแล้วคือพระรหัตทั้งเปิลดู ลูกศิษย์พระพุทธเจ้ามิธไดที่เป็นพระอรหันต์เข,ข,ขาลบทั้งเบิทที่แล้วเนาะนโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาแตคือขอดกาพระนี่ขัดกาพระนมัตุพุทธานังเด่นมัตุพุทธานังนมัตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาณโมสัพพัญญุตญาณนะพุทธสังมังคลังโลกเกมมเมตเดจสัพโรกสุนีมาสัมภเวเยอปริมานังกับพุทโธกมามัตตาโมกามัจจุติสัมพุทโธ <c oughs> แล้วเขาก็มาเนีนโดยเฉพาะว่าเป็นผู้ถึงที่สุดนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาณะโมภูริทัตโตศิรสานะมามิหมายถึงหลวงปู่หมัน่นเป็นที่สุดความสงฆ์คือว่ามีลวงตาบัวญาณสัมปันโนเป็นที่สุดนะโมญาสัมปันโนศิรสาระมามินี่คือคือกาพระไอยตลอดกาบแบบนี้เกตแบบนี้เพียงสัน้นแล้วหลึกถึงงุู พระพุทธเจ้าสูงสุดอะไรลงมาจนถึงสาวกอง์สุไทยว่ามีดวงตาบวัวเป็นที่สุดที่แล้วอย่างสั่คือข้ากา่าแบบนี้จะผูใ้ใดอยากได้แบบซ้ำยิพผลกับตั้งใจมั่นคงในการทําสมาธิจิตใจตั้งมัน่นอยู่ในการบริกรรมพระคาถานั้นๆนจนว่ามันสามารถเกิดอาการบิดิขึ้นใดปิติสีแรงสีเบาเกิดขึ้นอยคามั่นของใจของแต่ละคนตั้งจิตของขแต่ละคน จะเป็นคณิกะสมาธิบูบูเบ,บาๆเป็นมาแนหรืออุปจารสมาธิประกอบกันไปอาการปิติสมบันคงหนิงถ็งดีว่าดีไดนิมิตสําหรับภูมิความผาดโผลอาจจะเห็นนิมิตเห็นเห็นหลวงปู่มันเห็นหลวงตาหรือเห็นพระพุทธเจ้าหรือเห็นภริยาสงสาู้นั้นผู้นี้ก็แล้วแต่เธอ,อขึ้นอยู่กับความมั่นคงของจกิจใจของบุคคลคนนัมม้นตั้งมั่นในสมาธินั่นเองถ้าเห็นแล้วก็บ่าสนใจ ปล่อยเลยจังสิป่อเดี๋ยสนใจในสิ่งที่เห็นสักตว่ามันสิเป็นจิตในจิตโดยภายในแต่ภายในก็ตามป,ปล่อยไปปล่อไปเดี๋ยวกับฟึบขวามปสู่อัป,ปนาสมาติดอกอ่าเป็นผู้มีความรู้สึกว่างเปล่ายงสั่นและอุเบกขานั่นแหละเพ็เ่นวา่าพระเจ้าอยากให้เราให้ฟังอยู่จังสีหลายๆคาอถ่า,ถาอยากให้แปลอยากให้ทั้งจัตติมาเออขัเนเราหลายโคดเนาะ มันหลายโพถิ่มมันบัตทุกอยางอยู่บ่ดีกว่าบอก <c> ็ <oughs> เป็นธรรมดาหรือ่าตามความสงสัยของแต่ละคนแต่ละคนอยากให้พระอาจารย์แปลพระคาถาน่้นแปลพระคาถานี่พร้อมกับทั้งที่มาเปนว่าเออมุ่งจักคือทอกเอาอันเดียวอลไรจะเอาหลายๆ <c oughs> เอาอันเดียวกับมีผลต่อหน้าเอาพุทโทษตั้งมันก็น้าไปใ้พุทโธก็เป็นมีผลหน้ายัางยังก็ดี <c oughs> สำหรับบุคคลที่ถาม บางคนว่าภาวนาในห้องน้ำเป็นบาปบอก็บ่ไดดเอาดากภาวนาเนาะเอาใจภาวนาเว้ยบ่ไเ้ปูพีดคือภาวนาได้ลหละมันว่างศีสินหรือจะเอาดากบอกภาวนาเอาใจพุทธนี <c> ่ <oughs> กับใจมันเป็นหนึ่งเดียวกันส่วนสิไปจับลมหายใจในหันมันก็เหม็นแน่แก็บต้องจับดอกเมันบ่สัตว์ อ่าก็เว้าความจริงนะก็จะจับลมทั่วเวลาไปถ่ายภาวนามันก็เหมือนตะขอนั่นแหละอืก็ว่าความจริงก็เพิงสั้นเนะ <c oughs> บาะบ่บาปนะเดินไปเดินมาทํางานสักผ่าล้านถวยอยู่แล้วแต่ภาวนาพู้โตได้เลยก็เป็นบาปจักอย่าง <c oughs> และแล้ก็นอนฟังธรรมเป็นบาปบ่บ่บา,บาป <c oughs> มันไปนอนเต็งว่าพุทธเจ้าได้หรือฟังด้วยจิตฟังด้วยใจฟัง้ดยความตั้งมั่นฟัง้ดยการพิจารณาไปเออฟังไปฟังไปแล้วมันเผลอรับนะนั่นแหละจิตมันร่วมอ่ะแต่จิตมันร่วมแล้วมันก็เป็นสมาธินอนเขายู่ในชานอยู่แล้วถ้ามันตายตอนนอนหลับไปเลยมันไปหอดพุมโลกสวรรค์พุมโลกุ่นรรมดาบอกนันฟังธรรมนี่อดีสงขนาดใดก็ดีสีฟังธรรมโดยการแสดงธรรมการบรรยายธรรม อ่าอันเป็นถ้ำปฏิบัติกับแล้วแต่หรือสิเป็นการสวดหรือว่าสายทะยายถ้ำเป็นภาษาบาลีกับสร้างกุศลธรรมะกุศลธรรมานี่หรือธรรมจักกับตามหรือบทตได้บทหนึ่งกับตามได้ทั้งนั้นเออมันเป็นอย่างคือหลับเร็วแทะออจิตมันร่วมเร็วมันก็เลยหลับเร็วแต่ผู้ใดนอนฟังทัางหลักเรเร็วกับสิมีส่วนหนึ่งก็เรือเวลาบันนี้โดยอนุสัยความเคยชิน มีผลเสียอยู่อย่างหนึ่งคือว่าเวลาเข้าไปดังฟังรรมโดยโมเมนเปิดเทเปโมเมนเปิดอันนั้นอันนี้ฟังแบบนี้ฟังรรมบรรยายนี่แหละฟังรรมบรรยายจากสมมุติว่าเอาไปไปวัดนั่นแต่เวลาเ่นแสดงรรมไปแสดงถ้งไปความง่วงเหงาหานอนที่เกิดขึ้นได้วนันนี้มันชินฟังแ้วก็คคอยงงักงงักไปแลวคกับรับแต่ว่าอยู่นี่มันชินหรือมันหยั่งแล้วอยู่นี่ ว่าตาบ่าว,วยังขึ้นรับบดโหลดได้อยู่กับรับได้บ่งรู้หันแจ้เข้าได้บ่มีสมองขนาดแล้วเต็มเงียบอยู่เบิบือนออนรับได้สฉยเลยทั้งแม่นยังดอกว่าอันนั้นอันนี้พูดตามจริงก็คือว่าบางที่จิตมันชินในการฟังฟังเพื่อนอนบางคนฟังเพื่อนอนเนาะอหละมันมันสิคอย จิตม well, so ันร่วมซะว่างป็นไงคือมันมันบอไปคิดมากมันบอไปคิดว่าสิไปขาผู้ใดเป็นลักของไผ่แล้วตอนนั้นอมันฟังทําไปฟังทําไปโดยเฉพาะทําบรรยายไอ้ไอ้ทำสาธยายคือการสาธยายคําสอนพุทธเจ้าอย่างเช่นว่าธรรมจักจังสิอนัตตลักษณสูตรที่จะปริยายสูตรก็ตามเป็นภาษาบาลีเขาบ่ได้รู้เรื่องเขาบ่ได้เข้าใจมันฟังแล้วมันสิเคลิ้มรับไปข้าวเดียวส่วนการทําฟัง ฟังธรรมบรรยายโดยการิ่นแสดงธรรมวิปัสนาต่างๆถ้าจิตนึกคล้อยตามไปนึกคล้อยตามไปเด้หมายถึงว่าห้าพิารณาตามเป็นจริงตามขั้ี่เพิ่นแสดงเออถามมันสะเทือนเมืองใดเมืองหนึ่งทือว่ามันเกิดวามละเอียดลึกซึ้งแต่วาอนี้ในอริยะบทนอนนงสันเออมันจะบคิดต่อเด้ยมันจิวูเของมหาความลับอันนี้บ่คอยเป็นอย่างเพราะว่ายัางคือเ้าตั้งจิตพิารณาตามอยู่ แต่ว่าปเภลว่าฟังเพศหลักอ้ไอ้ฟังสาธยายธรรมสาธยายธรรมคือบทบาลีนั่นแหละมันหลับถ้ามันดับแล้วมันจะเกิดความเคยชินเวลามาฟังนั่นพนแสดงธรรมบรรยายธรรมอธิบายหัวขอธรรมความเคยชินนั่นากง่วงงาวหางนอนงงเงือบงาบงาบหลังกันหลับหลับทั้งนั่งอยู่หันก็นได้ อยากให้ฟังธรรมบรรยายเสียมากกว่าบรรยายหรือการแสดงธรรมแสดงธรรมเกี่ยวกับอริยสัจจินี่นคือเฮาเว้าอยู่เดียวนี่แหละเว่าแสดงธรรมแสดงธรรมบรรยายนีธรรมของการปฏิบัติบางสี่มันสิคิขีดที่ระนาตามคิดไมาตามแม้นสิมันสิรับประสานบ,บ่เปญญ็นหยังอันนี้นเออเวลามันสะเทือนเขา้าเกิดความลึกซึ้งเวลาใหา้มันก็ให้ของมันไปห่นแหละอันนั้นคือว่าจิตมันอมันได้ปิติ มันก็เป็นชาติพอแห้งแล้วมันเป็นสมาธิแล้วมันเพ่งอยู่ในอารมณ์นั้นแล้วแล้วก็มันกับพิจารณาได้ห่นแล้วถึงเวลามันล่งใจมันจะมอยรับไปเองเพลอไปเองเป็นผู้รับในชาติคือเกา่ารับในสมาธิคือเกา่าอนนส่วนมากแต่ประเทศวา่าฟั่งแบบบทสวดถ้ามาจักรจังสิพอ,อะเขาพอดีรูเรื่องภาษานันด้เนาะความเคยชินของผู้นั้น สิมาไปนั่งฟังทำอยู่ใส่กระสังหาวึ้นโหลดหาวล้วก็นอนรับได้นั่งโกนได้คือตาคุหมูลานนี่แหละขนาดนั่งกะโกนได้เลยประธรรมาเด้เกิอเกือจังว่าเป็นพนังอยู่ทั้งหนาหรืเป็นนังทั้งหลังพราะว่าเป็นไปนอนั่นนั่งนอนนั่งรับแล้วก็ค่ายความสงสัยหนึ่งสําหรับว่า เวลาไปฟังรรมเป็นอย่างมิตรหาวเป็นอย่างมิตรจากนอนแท้เออเราก็รับไปเลยส่วนมากเขาจะไปชินในการฟังรรมที่เป็นสาธยายเป็นภาษาบาลีอย่างเช่นออธรรมจักไปคือฟังแล้วมัน,ม,นมันมวนมันเคลื่อไปือซื้อได้เอาอันนั้นถือซื้อได้ก็คือตัวฟังรรมที่เป็นแสดงถรำเจ้ากับอันนี้แหละการปฏิบัติรรมนี่แหละหรือปฏิจจสมบาทโดย การสาธยายการบรรยายรรมนี่แหละอันนี้สิเกิดสติเกิดปัญญามากเวลามันสะเทือนบางที่มันไปมาไปมันมันมันเกิดความลึกซึ้งพิตีก็เกิดเมื่อพิธีเกิดบางที่ไปอีกขอนึงปึ๊กนี่ปัญญาเข้าสิ่งนั้นจิมาถึงมันสิร่วมของมันเองร่วมขึ้นหลับหลับหลับในชาติไปพวกนี้เวลาเข้าไปฟังรรมบรรยายโดยในมูขณะดหลายบ่คอยหาบ่คอยรับแต่ประเภทบ่คอยหาวนี่หาวๆเนี่ย คือสกกรสา้างภาษาที่เป็นภาษาบาลีนั่นเอง,งคือขาเปิดฟังเปื่ให้มันนอนรับเร็วแหละคำ <c oughs> <c oughs> ว่าฟังแต่ว่าแยกให้มันเปลี่ยนเด้ออันนี้คือการแสดงรรมภาคปฏิบัติเป็นเป็นอย่างแต่ว่าการสาธยายรรมหรือสวดมนต์นั่นแหละสวดอิติพิโสสวดลอยแปดยังลอยแปดก็สร้างเถอะประเภทแต่ฟังนั้นความเคยชินของจิตตวนั้น มันจากหาวเมื่อมันหาวแล้วมันจากหลับหลุดอกคืงงุ่มงมงงามงวักแม้นสิไปฟังธรรมบรรยายแบบนี้เนี่ยแบบแสดงธรรมภาคปฏิบัติทั้งสิเออมันกปจากนอนงคือเกาฉะนั้นหันมาฟังไมหันมาฟังประเพศฝันบรรยายธรรมแสดงธรรมในภาคปฏิบัติจิตใจมันสิตื่นอยู่ตลอดตื่นไปตื่นมาก้ามันไปเบาไหวมันสิล่วมหลับของมันเองนั่นแหละ เลื่มมหลังข้ามทางมันหลายๆเอาหลัะพ่อเมื่อซะ <laughs>